ชาบิหวัดดีโกโก้โกโก้เหมือนกลัวนะโกโก้เหมือนกลัวนะอุ้ยแต่ว่าขึ้นเตียงอยู่นะอุ้ย
เอ้า
ท่าอะไรอ่ะ
อะไรอะกระโดดสู้เหรอ
ฮานอยลองเจอกับโกโก้ดูไหม
มือโกโก้กลัวน่ะอันเนี้ยไม่น่ากลัวอันเนี้ยควรจะกลัว
ไม่เห็นเกตเลย ฮานอยบอกว่าปกติเวลานี้คือเข้าบ้านนอนแล้วไม่ใช่หรอป๊าป๊ามันมืดแล้วนี่มันไม่ใช่นะเนี่ยที่ต้องมาอยู่ตรงนี้มองใหญ่เลย วันนี้ต้องรอด้วยกันจ้า เสบียงของก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วทุกคนเต็มรถเข็นเลย เราเตรียมของมาเพราะว่าวันนี้เราจะมาใช้ชีวิตกับนกในกรงนกทั้งคืนเลยครั้งนี้จะไม่พลาดเหมือนครั้งก่อนนะทุกคนเพราะว่าครั้งก่อนฝนตกลงมาโหทิปท็อปพังเลยแต่ขออย่างนึงก่อนได้ไหมเขาไม่ถูกกับราเมงเอาราเมงออกก่อนได้ไหม คือท็อปไม่ถูกกับราเมงนะทุกคนแค่ท็อปก้าวขาออกไปเนี่ยแค่นี้ราเมงก็อาจจะบ่นแล้วก็ได้ เห็นไหมเขาไม่ชอบฉันเลยอ่ะทุกคน และคนนี้ก็ไม่ยอมให้จับหรอกเพราะรู้ว่าจะต้องเข้าบ้านนะ เข้าบ้านอ้าว
อ้าวเข้าใกล้เมงไม่ได้อีก
อ้าว อ้าว งั้นก็ฝากปาล์มหน่อยละกันนะ
ไปเข้าบ้านก่อนนะ
ป้าทุกคนเคลียร์ห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตในกรงนกกันดีกว่า
ไม่บอกคนอื่นเลยเหรอทำไมไม่ถูกกับเมงอ่ะ
เขาไม่ถูกกับเมงเพราะว่าเมงเกลียดอุปกรณ์ทำความสะอาดทุกชนิดทุกคนเขาเข้าใจว่าเราจะทำร้ายเขาตลอดอะแต่เราแค่ทำความสะอาดอะทุกคน มาทุกคนคืนนี้เราจะมานอนที่นี่ที่แห่งนี้แหละ
ที่ไม่มีอะไรเลย
ที่ไม่มีอะไรเลย
แล้วตอนกลางคืนตรงนี้ไม่มีไฟด้วยนะ
ไม่มีเลยเมื่อจะเต๋อนี่คือของที่เราจะใช้ชีวิตรอดในค่ำคืนนี้นะทุกคนบอกเลยว่าสั่งมาใหม่เลยยังไม่ได้แกะถุงเลยทุกคนระหว่างท็อปเตรียมของนะทุกคนท็อปจะให้นกเล็กออกมาบินเล่นก่อนนะทุกคนแต่ว่าแก๊งที่จะนอนกับเราเนี่ยไม่ใช่แก๊งนี้นะทุกคนจะเป็นแก๊งนกขาประจำของเราสามแสบอะ
น่าจะมากกว่า3แสบนะ
น่าจะมากกว่า3 4แสบแล้วก็5แสบหรืออาจจะ6แสบด้วย นี่ทุกคนเห็นกรงนี้ไหมกรงนี้ไม่ใช่เอาไว้เลี้ยงเขาข้างนอกนะทุกคนแต่เป็นกรงที่ชำรุดแล้วดูซากอารยธรรม และคุณกัดงึกพังเลย
ก็คือกัดจนตัวเองออกมาได้อ่ะ
ใช่นี่ทุกคนดูนี่คือพลังของนกนะนี่งออย่างนี้เลย
งอทุกอันอ่ะ
ใช่แล้วไม่ได้งอธรรมดาหักเลยแบบหักเลยกัดขาดเลยทุกคนเป็นนิ้วนี่คือขาดเลยเนอะ ในกรงมันก็ต้องมีน็อตใช่ไหมทุกคนนี่ที่น็อตหายนี่ไม่ใช่ท็อปทำหายนะทุกคนแกอีก อะไรที่อยู่ในห้องนี้ก็คือชำรุดทั้งหมดนะทุกคนอันนี้ก็ล้อพังขี้เกียจซ่อมมาทุกคนก็เลยลากมาวางไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้คืออะไรเนี่ยกิ๊บติดผมเขาเหรอเนี่ยไปบินเร็ว
กำไม่แน่น
ไม่ยอมไปบินนะทุกคนเดี๋ยวพี่ๆเขาก็จะมาบินแล้วเนี่ยชะโค ชะโคจบหน่อย
ถ้าเขาพูดได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่พูดชะโค ชะโค
อะไรก็ไม่รู้มีแต่แบบ
ตืดตืด
ไม่แต่จริงๆชาโคพูดเป็นคำนะ
ใช่มันเป็นคำอยู่นะแต่นี่คือพูดแบบเสียงหุ่นยนต์อ่ะงืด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 ส่วนคนนี้ก็เป็นหนุ่มดูแลลูกเดี๋ยวเขาจะต้องกลับไปดูแลลูกแล้วเขาออกมาได้แป๊บเดียวเขาต้องกลับไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเขานะทุกคน
เข้มข้น
ใช่เข้มข้นเองครับ จริงๆแล้วนกเล็กอ่ะเขาบินเพียงพอนะทุกคนสำหรับกรงแค่นี้นะทุกคนเขาบินหมุนได้แต่ว่านกใหญ่ไม่พอหรอกจริงๆต้องบินข้างนอกนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ระยะมันสั้นอ่ะไม่ทันไรกลับตัวแล้วเหรอ
ได้ออกกำลังกายแบบไม่เต็มที่นะ
ใช่ไม่สุดอ่ะไม่สุดอ่ะ
ไม่บินแล้วเหรอคนนี้
ไม่บินแล้วขี้เกียจแล้ว เราต้องจัดที่นอนก่อนมืดนะทุกคนข้าวก็ยังไม่กินเลยทุกคน โอ้ ทุกคนเหมือนมีอะไรอุ่นๆอยู่ข้างหลังอ่ะ
จริงเหรอ
ประวานอึหรือเปล่า
ไหน
มีไหม
ไม่มีคิดไปเอง
ล่อโลกไปหมดแล้วเนี่ยประวานวันนี้เรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะนอนด้วยกันรอดหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเราก็ไม่ควรนอนกับนกนะทุกคนเพราะว่าพอเราหลับเราไม่รู้เรื่องหรอกทุกคนเพราะเราพลิกตัวในทับนกแบนเลยนะ มาเรามาปูที่นอนกันดีกว่า โดนเจหัวเลย ปูที่นอนกันดีกว่าเอาตรงไหนหัวเตียงดีอะ
มานี่เริ่มแบบเอ๊ะ
มาทำอะไรกันดีอะ
อ ยากรู้แล้วแต่ว่ายังไม่มั่นใจว่าอันนี้อันตรายหรือเปล่ามันใหญ่เกิน
ใช่กำลังเล็งๆกันอยู่เอ้ยยังไงนะ
เอ๊ะ อยากไปหาท็อปนะแต่ว่า
กลัวพ่อปู ดูปฏิกิริยาสงสัยนะเนี่ย เอาหัวเตียงไว้ทางนี้นะขาหันไปทางนู้นเนาะ
ขยับอันนี้ออกด้วย
ใช่โอเค
แต่ระวังนะตอนกลางคืนงูเข้ามาตามซอกนี้อ่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปสเปรย์ออร์แกนิกฉีดรอบก่อน นี่คือผ้าปูที่นอนของเราไม่ชิดทางนู้นมากดีกว่ามันเสียวเลยปาล์มบอกอะเข้าใกล้ฝั่งห้องนกดีกว่า ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มนะทุกคนแต่ว่าไม่ต้องห่มหรอกมั้งอากาศร้อนๆมันเข้าได้มันนุ่มด้วยเนี่ยมันนุ่มมากเลยมีความสงสัยนะทุกคนไม่กล้าเข้ามา มันเข้าได้จริงๆฮาวายมาเดี๋ยวป้าพาเข้ามาไม่มั่นใจไม่มีใครมั่นใจเลยสักคนไม่มีใครเข้ามาในเขต area นี้เลยซาบิเข้ามาเถอะมันปลอดภัยไม่มีใครมั่นใจเลยฮาวายมามันปลอดภัยจริงมันปลอดภัย ลงพื้นปุ๊บ เนี่ย
นี่ไง อาบีลอง
ลองฮานอยมาตามกันมามันไม่ดูดหนูลงไปหรอกมันเป็นผ้านวมเฉยๆเพราะว่าเข้าไปเอง
ได้ จะไปไหมล่ะ เข้าได้อ่ะเดี๋ยวพาเข้าอ่ะนี่
เข้าได้ เห็นไหมพอเขาเริ่มชินนะทุกคนหลังจากนั้นอ่ะไม่ต้องห่วงหรอกอันเนี้ย
เละ
เละ ใช่ไหมอึ๊บนี่เห็นไหมมันขึ้นได้เนี่ย โอ้โหกลัวอะไรขนาดนั้น ไม่รู้แหละใครไม่ได้มาไม่ได้กินขนมมาบอกเลยขนมจัดเต็มอ่ะเต็มกล่องเลยอ่ะเอาจิ
ถ้ามัวแต่กลัวเตียงอ่ะ
ใช่ถ้ามัวกับกลัวเตียงก็อดกินขนมอ่ะเอาจิ เอ๊มีใครสนใจไหมนะขนมก็มีเยอะอยู่นะเนี่ยก็หลายกระปุกอยู่นะครับเนี่ย วันนี้เรามีขนมจากบ้านนกแสนดีนะทุกคนบอกเลยว่าเพียบมาเล่นปาร์ตี้ป๊อปคอร์นก่อนไหมกินป๊อปคอร์นกันดีกว่า นี่ป๊อปคอร์นนะทุกคนโอ้ น่ากินมากเลยนะ อย่าลังเลเลยเข้ามาเลยเนี่ยป๊อปคอร์นเนี่ย
เนี่ย
อ้าวไม่รอแล้วด้วยใครไม่มาก็ไม่ได้กินนะ แล้วคนเราอยู่กันสองคน มาแล้ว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 
เอาแล้ว
เอาไม่รู้อ่ะหมดก่อนนะไม่เดินเข้ามาก็หมดก่อนนะเอาดิหมดแล้วอ่ะไม่รู้อ่ะ มาไหม อุ้ยอุ้ยเรื่องของกินมันเรื่องใหญ่เรื่องของกินเรื่องใหญ่
อุ้ย ตามมาแล้ว
เฮ้ยพวกมาเร็ว กะเบะ
ทบีตามมาแล้วมันปลอดภัย
มาเร็วพวก <laughs> กะเบะ เดินมารับของรางวัลแต่ไม่ใช่เธอเอาไปแล้วอ่ะชิ้นนั้นอ่ะกะเบะ กะเบะ ให้อ่ะ กะเบะอ่ะชิ้นใหม่เลย อ่ะ
ทำไมไม่ต้องออกแล้ว
<laughs> ไม่รู้ก็เข้าใจอะไรผิดนะที่นอนก็เข้ามาได้นะเนี่ยเมื่อกี้ก็ยังเดินเข้ามาอยู่เลย ฮาวายมาแล้วฮาวายมาแล้ว
ฮาวาย ฮาวายเร็ว
เร็ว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 เข้ามาตรงนี้เลยนี่ป๊อปคอร์น
เข้าได้มาเดี๋ยวเขาพาเข้า จริงเขาเข้าไปแล้วไง
เมื่อกี้เห็นปลาสะบัดหัว ไม่ได้เมื่อกี้ลองแล้วไม่ได้ อ่ะไม่รู้แหละใครไม่มาก็อดกินอ่ะรู้แค่นี้แหละ
เอาจะตัดสินใจขึ้นไหม
ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมามีแต่ของอร่อย
เดินได้เอาเดิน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 เข้าไป
กระโดดดีกว่าไม่ขอเดิน ขอกระโดดดีกว่า แขนเขาสุดเท่านี้ ช่วยเขาหน่อย
ผมรู้วิธีแล้วมันต้องแบบนี้
อ่ะ อ้าวแล้วเขาจะนอนยังไง
ต้องละลายพฤติกรรมแบบนี้
แล้วเขาจะนอนยังไงเต็มไปแต่ป๊อปคอร์น เฮ้ยวิธีนี้มันได้ผลนะเนี่ย
บอกแล้ว
ดูดิเต็มเลยมันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยเตียงต้องใหญ่ต้องมาอยู่ตรงนี้เนี่ยทอมไม่เข้าใจอ่ะทุกคนแล้วดูหัวไหล่แขนมือมาหมดเลยครบทุกที่เลยดอกไม้ไหมล่ะนี่อุ้ย
โอ้ยบีบดูดอกไม้
หอมมากเลยฮานอยวันนี้บอกเดี๋ยวขอเล็ม
อ่ะ อุ้ยหอมจริง
หอมจริง ดอกไม้ ไม่เห็นมีใครกินเลยกินแต่ป๊อปคอร์นอ่ะดอกไม้
เนี่ยทำกล้วยแล้วด้วยเขาทำกล้วยไว้เสร็จแล้วเนี่ย
โอเคโอ้ยนี่กับข้าวเราเอง
โอ้ยหิวขอกินก่อน
มาเขาก็หิวชนกันหน่อย เต็ง
เอ๊ะเรากินเหมือนนกเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยนกอยากกิน
ฮานอยมอง
มีคนมองหมดเลย
กล้วยอบอร่อยนะ
ใช่กล้วยอบเลยเนาะ
ฮานอย
นี่อย่างเงี้ยจะมาแย่งกินของเขางงเลยเนี่ย
กินยั่วนกอีก นี่คือการแกล้งนกหรือเปล่าชิ้นนี้ลองชิมดู
ชิ้นนี้ชิมดูชิมดู เหมือนกันเหมือนกัน
บีเอาไหม
ไหนคุณเอาไหมเดี๋ยวขอสร้างอรรถรสก่อนนะ
ต้องหลอกเหรอ
ใช่สร้างอรรถรสในการกินไงปกติเลือกกินกันมากทุกคน นี่ทุกคนพอเราให้กินไม่ค่อยกินนะทุกคนพอเรากินแบบอร่อยเขาจะสนใจฮะน้อยให้ดูก่อนฮะน้อย เยี่ยมอ่ะ very good
ก็จะยอมกินทีนี้ป้อนทีป้อน
ป้อนหน่อย
โอ้ยอร่อย
อร่อย รู้แล้ว
อ้าว
รู้แล้วเคยกินแล้ว
อันเดิมนี่หว่า
อันเดิมนี่หว่าโอ้หลอกอะหลอกอะ
หลอกไม่สำเร็จเลย
ใช่เราไม่สำเร็จเลย
คนนี้มาแอบกินแต่ไม่กล้าขึ้นเตียงเนี่ย
มุมๆเลยนะ เฮ้ยเราจะนอนกันได้จริงๆใช่ไหมทุกคนดูสภาพเตียงครับดิตอนเนี้ย
ได้แต่ว่าท็อปต้องฉีดอันนี้กันไหมสเปรย์กันสัตว์เลื้อยคลานตรง
อ๋อใช่ต้องฉีดรอบๆไม่ใช่ว่านกกลัวเรากลัวด้วยอะ
ใช่ตรงของ
เฮ้ยฉีดสเปรย์ป้องกันไว้ก่อนทุกคน นี่ทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปนอนเพิ่มนะทุกคนเราจะได้ไม่เหงาเราจะพาแต่เต้นเกอเกอร์เราจะพาเป็ดไปนอนด้วยนะทุกคนจะเป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างนกกับเป็ดเลยเนาะ
พาปอเปียะไปด้วย
เอาเบลไปด้วยใช่ไหม
จะได้วุ่นวายเลย
วุ่นวายทีเนี้ยไม่ต้องนอน มีเพื่อนใหม่มาอีก2 คนคืนนี้นะทุกคนดูเรียบร้อยกว่าอีกอ่ะ
กลัวเหมือนกันไหมที่นอนอ่ะ
กลัวน่าจะไม่ค่อยกลัวนะนี่มาดูแล้วมาดูเพื่อนแล้วท็อปจะบอกว่าเขาไม่เคยเข้ามาหากันแบบนี้เลยนะทุกคนนี่
วีมาหาโกโก้หน่อย
โอ้
เฮ้ยเสียงแปลกๆ
เสียงแปลกๆอ่ะหาโกโก้หน่อยอึ๊บ
อุ้ย
อุ้ยเหมือนเป็ดเลยคนเนี้ยแค่หัวสีดำ
สวัสดีโกโก้
ตะเบะหวัดดีโกโก้โกโก้เหมือนกลัวนะโกโก้เหมือนกลัวนะอุ้ยแต่ว่าขึ้นเตียงอยู่นะอุ้ย
เอ้า
ท่าอะไรอ่ะ
อะไรอะกระโดดสู้เหรอ
ท็อปว่าท็อปนอนกับเป็ดง่ายกว่านอนกับนกนะเนี่ยทุกคนว่าไหมดูเป็ดเขาไม่ค่อยกลัวเลยอ่ะทุกคน ถ้าคืนนี้พวกหนูต้องอยู่ตรงนี้พวกหนูจะนอนด้วยกันได้ไหมคะเนี่ย น่าจะได้นะเนี่ย
ห่มผ้าห่มผ้า
ห่มผ้าห่มผ้าไหนลองห่มผ้าดูซิห่มผ้า ห่มไม่ได้อ่ะ ห่มผ้าหน่อย ห่มผ้าหน่อย
เอา
หาน้อยลองเจอกับโกโก้ดูไหม
มือโกโก้กลัวน่ะอันเนี้ยไม่น่ากลัวอันเนี้ยควรจะกลัว
ไม่เห็นเกตเลย ตอนนี้เริ่มมืดแล้วทุกคนมันจะมียุงไหมเนี่ยเรากางมุ้งกันดีไหม
อันนั้นไง
นี่ไงอันนี้เป็นมุ้งนี่เอ๊บ กับ
เชื่อไหมว่าอันเนี้ยถ้าปล่อยทิ้งไว้ทั้งคืนอ่ะเป็นรู
เป็นรู ใช่ เธอจะนอนไหนกันดีเนี่ยเราจะต้องแบ่งโซนกันแล้วนะเนี่ย
แต่ว่าฮานอยจะเข้า
จะเข้าบ้านไปหลับ
ฮานอยบอกว่าคืนนี้ไม่ได้อยากนอนด้วยเลย
อยากเข้าไปนอนในนั้นดีกว่าเนาะสบายกว่าเยอะฮานอยบอกว่าปกติเวลานี้คือเข้าบ้านนอนแล้วไม่ใช่หรอป๊าป๊ามันมืดแล้วนี่มันไม่ใช่นะเนี่ยที่ต้องมาอยู่ตรงนี้มองใหญ่เลย วันนี้ต้องนอนด้วยกันจ้า เป็นที่นอนที่สกปรกที่สุดเท่าที่เคยนอนมาเลยบอกเลย
มันแค่เป็นป๊อปคอร์นไม่ใช่ของสกปรก
ของกินเต็มที่นอนมันไม่เรียกสกปรกตรงไหนทุกคนคอมเมนต์บอกเลยมันสกปรกเนาะ สองคนนี้เขาเหมือนว่าเขาอยากจะกลับบ้านเขาเหมือนกันทุกคนดูดิพาหนูกลับบ้านหน่อย นี่มันไม่ใช่บ้าน
แล้วเสียงนกดังมาก
ใช่เริ่มดึกแล้วไงเริ่มงองแงแล้วอ่ะ
นี่คือการร้องจะเข้าบ้านนะนี่
ถูกต้องแต่ว่าวันนี้เราจะต้องนอนด้วยกัน ทุกคนหรือว่าเราจะไม่สำเร็จอีกแล้วอ่ะทุกคนดูดิแต่ละคนคือแบบว่าเริ่มสติแตกแล้วเริ่มมืดแล้วคนนี้ก็บอกฉันจะต้องกลับบ้านเป็ดก็บอกทำไมไม่พาฉันกลับบ้านสักที เอ้ยเรา หรือภารกิจเรามันจะไม่สำเร็จอีกแล้ว ดูฮานอยดูฮานอยดิ
ดูฮานอยดิ <laughs> มองแต่ข้างใน
อุ้ย ยังไม่กลับคืนนี้นอนด้วยกัน
ดูอยากเข้าบ้านจัด
โอ้ยเส้นกระตุก
แต่มีคนนี้แอบชิวอยู่นะเนี่ย
ใช่กินป๊อปคอร์นก่อน
แต่ว่าก็ยืนรอเข้าบ้านนะยืนมอง
ไม่เป็นไร ยืนมองแบบเมื่อไหร่จะได้เข้าบ้าน
แต่ว่ากินป๊อปคอร์นรอก่อนก็ได้
ใช่ชิลอยู่นิดนึง เอานอนตรงนี้ไม่ได้หรอทำไมต้องกลับบ้านด้วยอ่ะ กลับไม่ไหวกลับเดี๋ยวนี้
โอ้ยเดี๋ยวก็ไม่ได้เข้าพูดผิด
<laughs> จะพูดว่าเดี๋ยวก็ได้เข้าใช่ไหมล่ะไม่ได้เข้าคืนนี้ไม่ได้เข้าคืนนี้ต้องนอนจนถึงเช้า พอมันมืดทุกคนก็อยากกลับที่ปลอดภัยของเขานะทุกคนก็คือบ้านของตัวเองนะทุกคนตอนนี้คือแบบไม่มีใครเอาเลย
จากไม่มีเสียงคือตอนนี้
โวยวายหนักแล้ว
โวยวายแล้ว บีกลัวความมืดหรือเปล่ามา นี่บีคนเดียวนะเนี่ยที่ไม่โวยวายแต่บีนอนตรงนี้ก่อน
ใช่
นอนรอ นอนรอ
รอนอนรอแบบชิวๆ
นี่ไงมาแล้ว
ยังวันนี้เรานอนด้วยกันนี่เราตกลงกันไว้แล้วนี่ฮาวาย มองบ้านใหญ่เลยมองบ้านใหญ่เลย ท็อปสงสารนกอะทุกคนเหมือนเขาอยากเข้าบ้านมากกว่าเขาไม่อยากนอนกับเราหรอก
โดยเฉพาะฮานอย
ฮานอยไม่ไหวแล้ว
เอานกหวีดเรียกให้มารับไปเดี๋ยวนี้
อันนี้บอกไม่มารับใช่ไหมมาหาแล้วนะพากลับเถอะ เนี่ยเราก็ยืนนอนกันตรงนี้ไม่ได้หรอเนี่ยคอนต้องใหญ่ซาบิงไม่ได้จะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
ดูฮานอย
ฮานอย
เราเนี่ยลองพาฮานอยไป
ลองพาไปอุ้ยขึ้นเลยนะ
ฮานอย
ไปอุ้ยดูปีกดูปีก
หลอกหลอก
อุ้ย ยังนี่ตามมาเลยกลัวจะไม่พาไปด้วย คือท็อปสงสารเด็กๆนะทุกคนท็อปก็เลยพาเข้าบ้านแต่ว่ามีคนหนึ่งที่ไม่ยอมเข้าบ้านแล้วก็ไม่อยากเข้าบ้านประวานไงวันนี้ก็นอนด้วยกันเลย
คุณเป็ดด้วยเข้าไปเลย
เข้ามาเลยคุณเป็ดด้วยอ้าวคุณปอเปี๊ยะเปี๊ยะเข้ามาเร็ว
ไป
โอเคปอเปี๊ยะมาโอเคปิดปึ๊บ
นอน
นอนหัวทางไหน
อันนี้ก็ดีนะกันยุงได้ด้วย
กันยังไงปามนี่ กันยุงเขาว่าไม่ถึงเช้าอ่ะปะวานจะต้องทะลุออกไปได้แน่นอนเลยจริงๆโอ้ยอย่างงี้ก็ไม่ต้องนอนแล้วดิอย่างเงี้ยโอเคเราจะนอนแล้วนะทุกคนนบถอดแว่นละอ่ะฝากแว่นหน่อย
ก็ต้องตื่นก่อนประวานดิ
อ่ะจองที่กันได้เลย
นี่ก็เตรียมตัวนอนแล้วอะ
ใช่อ่ะเตรียมตัวนอน นอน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 กันทุกคนนอนไม่พูดแล้วเงียบเก็บ โอเคเงียบเก็บ
กราบ
กาบกาบ
กราบ
แล้วมากลับข้างหูด้วยนะ
ฝันดี
เอาจริงเหรอ
บ๊ายบาย มืดเลยอ่ะ
มืดเลยทีเนี้ย
น่ากลัว
มืดเลยเป็ดงงแล้วปาล์ม
ไม่เขานั่งแล้วเขานั่งเตรียมนอนแล้ว
โอเคโอเคเตรียมนอนกันให้หมดใครสยายปีกเก็บ ไม่สยายปีกแล้ว โอ้ยไม่ต้องขึ้นมาได้ไหมแล้วมันคือหน้าฉันนะแต่ว่าฉันไม่ได้นอนแน่เลย
มันมืดจนกล้องมันจะถ่ายไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> เฮ้ยกินผมฉันทำไมผมฉันไม่ใช่ยา ไม่ไหวอะทุกคนนอนไม่ได้เลยมีแต่คนกวนนกก็กวนเป็ดก็กวน
อ๋อ นี่เพิ่งนอนไปได้ไม่เท่าไหร่เอง
ยังไม่ถึง10 นาทีเลยจริงๆยังไม่ได้หลับตาเลย <laughs> ยากมากเลยอะไม่ไหวร้อนเนาะเมื่อวานเราไปนอนในกรงของเราดีกว่าเนาะ
เย็นกว่าเยอะมีแอร์ด้วย
มีแอร์ด้วยสบายกว่าเยอะเนาะอย่างนี้มันลำบากไปเนาะแต่ว่าเป็ดฉันนิ่งอะนะพร้อมนอนแล้วนะ
อ้าวเหรอ
ใช่
แต่ว่าใครที่ไม่ไหว
นี่ก็ยังไหวนะแต่นี่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวจะพากลับบ้านนะแล้วคนนี้ดูมายืนบนหัวทำไมเนี่ยโอเคไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้าไปเนินกินประวาน
ภารกิจไม่เคยสำเร็จ
ใช่ล้มเหลวครั้งที่2แล้วอะไม่ไหวจริงๆ
มันร้อนด้วยแหละผมว่า
ใช่มันไม่มีลมเลยนะเนี่ยได้ลมมาจากนี่อย่างเดียวเลยเนี่ยถ้าประวานไม่พัดให้ไม่มีลมเลย
นี่ กลับแล้วกลับ
กลับ
รอแล้วประตู
ไปกลับบ้านนอนกันดีกว่า มาเร็วไปเร็วไปเร็วอุ้ยสูงสูง
สูงตรงไหนปอเปียะชอบมีปัญหากับพื้นที่มันไม่ได้สูงอ่ะ
สูง คันแค่นิดเดียวเองนับเป็นเซนเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็วอุ้ยบิดตูดอุ้ยไม่ไหวแล้วอุ้ย